สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์พระใหม่ Channel นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าทางวัดนะครับไม่ได้ <coughs> ปลุกเสกรุ่นใดๆเลยนะครับ เพราะว่าติดสถานการณ์โควิดอยู่นะครับ ก็เลยเลื่อนมาเลื่อนมานะ ถ้ารุ่นใหม่ๆจะออกประมาณวันที่ 4 นี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา <coughs> เปิดลุ้นนะครับ อันนี้ผมจองไว้นะครับ เป็นเต่านะครับ หลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะ ชื่อรุ่นว่ามหาโชคลาภนะครับ รุ่นที่ 2แล้วนะครับ เนี่ยผมซื้อมา2รุ่น เดี๋ยวจะมาแกะให้ทุกท่านดูนะครับว่า <coughs> หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ใครจะซื้อเต่ารุ่นนี้ก็มาดูก่อนนะครับ ว่าสวยหรือเปล่านะ มา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่ามันหน้าตาคร่าวๆเป็นยังไงนะ หนึ่งลังนะครับ การันตีเนื้อเงิน3เหรียญนะครับ อันนี้ผมก็ <coughs> แยกซื้อมา2อันนะครับ มาเหรียญแรกครับ ปั๊บเหรียญแรกเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ เลขโค้ด163นะครับ แม่เกือบ168แล้วครับทุกคน มา อันนี้จะเป็นรายการหน้ากากนะครับอ๋อเรียบร้อยครับ หน้ากากเงินนะครับ หน้ากาก อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากชุบเงินนะครับ เนื้อแบล็คโรเดียมหน้ากากชุบเงินนะครับ รายการนี้นะ นี่นะครับหน้าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะเขา <coughs> เขียนว่าวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครสวรรค์เนาะ ตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อทองนะครับโอเคนะ ลักษณะกายภาพก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับโอเคไปดูเหรียญที่2ครับ หนักๆแบบนี้ ผมเดาไม่ผิดเนื้อทองแดงแน่ๆ ป๊าบโอ้โห ทองแดงซาตินครับ เป็นไง ผมบอกทองแดงได้ทองแดงซาตินครับ ได้ขั้นกว่า นี่ครับ ทองแดงซาตินนะครับ เลขโค้ด161นะครับ เลขโค้ด161นะครับ นี่นะครับ คมๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็นทองแดงซาตินจะชัดนะครับ มาดูด้านหน้าครับ ป๊าบเป็นเนื้อทองแดงซาติน ขอบเขียวนะครับ ลงยาแดงนะครับ ลงยาจีวรนะครับ แบบนี้สวยนะครับ แบบนี้คมสวยนะครับทุกคน ชัดเจนนะครับ ช่วงนี้กระแสหลวงพ่อทองก็กำลังมานะฮะ ถ้าใครจะเช่าจะ เก็บนะครับ ศึกษาดีๆก่อนนะครับ <coughs> มาอันนี้ชัดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เขียนหลวงพ่อทองนะครับ สุนทร สิโรนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ตรงนี้เขียนว่ามหาโชคลาภนะ โอเคครับ โอเค คมๆกันไปนะครับวันนี้ หลวงพ่อทองเราก็ได้มา คู่นี้นะครับ โอเค ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยนะครับเนี่ย ทองแดงซาตินนี่สวยเลย โอเคครับ ขออนุญาต <coughs> ขอเพิ่มเติมนะครับ <coughs> นี่ครับผม อันนี้ผมเอามาให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมไม่ได้จองไว้นะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ รุ่น โภคทรัพย์100 ปีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเขียนยาวๆนะครับ นี่หน้าตา <coughs> หัวเลสจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นรูปหนุมานคาบมีดนะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพัดยาฟ้า อันนี้ผมใส่กรอบทองสูตรนะ ดูด้านหลังครับ รุ่นโภคทรัพย์100 ปีนะครับ <coughs> มหาละรำมหาละรวย มหาเศรษฐี มหาโชคลาภมั่งมี มหาฤกษ์มหาชัยนะครับ มหาสุขสมบูรณ์นะครับ มหาอิ่มหมีพีมัน มหาคงกระพันชาตรี มหาอุดนะครับ มหาแคล้วคลาดปลอดภัย มหากันโรคกันภัยนะครับ มหาเลื่อนยศเลื่อนสมณศักดิ์ มหาเสน่ห์ มหารัก มั่นนิรันดรนะครับ <coughs> เอาง่ายๆก็คือ เกี่ยวกับโชคกับลาภนะครับ รายการนี้นะครับ โชคลาภความรักนะครับ รุ่นนี้นะ อันนี้เลขโค้ด133นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ผมมีแค่เส้นเดียวนะ ใส่ยังกระเสีย ผมบอกเลย นี่นะครับ หล่อเท่นะครับ เส้นนี้ยาว 18 เซนติเมตรนะครับ ถ้าใครสนใจกรอบติดสายแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับ ผมขายเส้นละ550นะ นี่นะครับ <coughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะฮะ นี่นะครับ โอ้ย เข้ากันเลยฮะ ทองแดงซาติน <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้โพสต์นะครับ สวัสดีครับ